พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในโครงการ Bangkok City for Better Health สนับสนุนการรับมือกับโรคอ้วนและส่งเสริมสุขภาวะในกรุงเทพ นับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญทางด้านสาธารณสุขของกรุงเทพ โดยมีการลงนามบันทึกความเข้าใจ เพื่อจัดตั้งโครงการ Bangkok City for Better Health ระหว่างกรุงเทพมหานคร สถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทย และบริษัทโนโวนอร์ดิกส์ฟาร์มา จำกัด การลงนามในครั้งนี้จัดขึ้นที่สถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์ก พร้อมกับการเปิดตัว หลักสูตรอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ซึ่งเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ของโครงการ เพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ รวมทั้งป้องกันและรับมือกับโรคอ้วน โรคหัวใจ หลอดเลือด และโรคทางเมตาบอลิก และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่น ๆ โดยเฉพาะในเด็กในพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งมีอัตราความชุกของโรคอ้วนสูงที่สุด
คือจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นร่วมมือกันระหว่าง3หน่วยงานนะก็คือสถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กแล้วก็บริษัทโนโวนอร์ดิกส์แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับโดยมีความร่วมมือหลักๆก็คือพยายามจะปรับปรุงพวกโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาสุขภาพของคนกรุงเทพก็หลักๆก็จะมี3เรื่องเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องการทำครัวกลางเพราะเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญครัวกลางสำหรับโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็อาจจะมีพวกผักเหมาะสมกับการบริโภคอันที่2คือพวกหลักสูตรแล้วก็การพฤติกรรมของเด็กก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรที่ช่วยทำให้สุขภาพดีแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเป็นคนที่กระจายไปถึงครอบครัวรวมทั้งมีการ track หรือก็ติดตามพฤติกรรมของเด็กแล้วก็ครูว่ามีการเดินมีกิจกรรมที่ช่วยลด หรือเพิ่มแคลอรี่ในการใช้งานหรือไม่และที่3คือการพัฒนาสวนสาธารณะที่มีการออกกำลังกายโดยทาง Novo Nordisk จะช่วยติดตั้งเครื่องออกกำลังกายและทำสนามพิกเกิลบอลในพื้นที่2จุดก็คือสวนเบญจกิติกับสวนลุมพินีก็เชื่อว่าเป็นกิจกรรมเริ่มต้นที่จะทำโครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะกับการ มีไลฟ์สไตล์และก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นของคนเมืองครับ